รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเช็คอินถิ่นเหนือนะครับรายการที่เราจะไปท่องเที่ยวไปหาสถานที่เช็คอินสุดพิเศษแล้วก็ชิคๆมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันวันนี้ครับผมไม่ได้มาคนเดียววันนี้เรามีแขกรับเชิญพิธีกรสาวสวยมาเที่ยวแล้วก็ร่วมทริปไปกับผมด้วยนั่นก็คือพี่อีฟฟี่นั่นเองนะสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่อีฟศศิพิมลคำสุขดีนะครับหลายๆคนก็คุ้นหน้าค่าตากันอยู่แล้วแหละ
ค่ะ อ้าว
ทางช่อง เอ็น บี ที ของเรานะครับ
ค่ะวันนี้นี่จะบอกว่าเป็นทริปพิเศษด้วยนะ
ยังไงพี่อีฟ
วันนี้นอกเหนือจากที่จะพาคุณผู้ชมแล้วก็น้องภูผาเนี่ยนะ
ครับ
ไปเที่ยวชมในความงามของธรรมชาติแล้วจะพาไปกินของอร่อยๆกันด้วย
ครับ อร่อยด้วย
ใช่แล้ว
อิ่มด้วยใช่ไหม
ใช่แล้ว เคยได้ยินค้างคาวกินกล้วยแล้ว
ค้างคาวกินกล้วยโอ้โหได้ยินมานานแล้วนะชื่อนี้
อ่า แต่วันนี้จะพาไปดูค้างคาวกินเส้น
ค้างคาวกินเส้นเออแปลกดีเหมือนกัน
อ่า จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปติดตามกันนอกเหนือจากที่จะไปกินแล้ว
ครับผม
เราก็จะพาไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ แล้วจะพาไปเจอเซเลบ
เซเลบ
ใช่แล้ว
เป็นอะไรอ่ะเป็นคนเป็นคนที่มีชื่อเสียง
ไม่บอกเดี๋ยวอุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อนละกันวันนี้เราจะเดินทางไปกันที่สุโขทัยนะครับที่อ่าเขาเรียกว่าเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับถ้ำเจ้ารามซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์และเขียวขจีมากๆจะเป็นอย่างไรอย่าลืมติดตามกันทั้งรายการของเรานะครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปกันเลยไหม
ค่ะ ใช่แล้ว ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยดีกว่าไปแล้วก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปเนาะเมื่อสักครู่ว่าเราจะพาคุณผู้ชมนะไปชาร์จพลังกันก่อน
อ่า วันนี้เคยเห็นกันมาแล้วค้างคาวกินกล้วยนะ
ครับ อ่าฮะ
แต่วันนี้จะพามาดูค่ะคุณผู้ชมคะ ค้างคาวกินเส้นจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพากันไปดูกันแต่ก่อนอื่นคุณ
ครับผมครับ
ก่อนที่จะไปดูค้างคาวกินเส้นเนี่ยนะ
ยังไง
อ่า จะพาไปดูทีมฟุตบอลทีมหนึ่งของพื้นที่จังหวัดสุโขทัย
อ๋อ
ทีมสุโขทัย เอฟ ซี
ต้องบอกว่าทีมฟุตบอลสุโขทัย เอฟ ซี นี่ถือว่าเป็นทีมที่สร้างชื่อเสียงให้กับชาวจังหวัดสุโขทัยนะครับแล้วก็นักกีฬาที่นี่เขาก็มีการฝึกซ้อมกันอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าในช่วงโควิดแบบนี้เนี่ยเขา
ใช่คุณ
เป็นยังไงกันบ้าง เอางี้ดีกว่าซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะพบกับพี่ชายท่านหนึ่ง
อ่า ใช่แล้ววันนี้ก็นัดกับพี่เขาไว้แล้วนะคะเดี๋ยวจะเข้าไปดูกันค่ะคุณผู้ชมคะคุณพี่โอ
ครับ เขาชื่ออะไร เขาหล่อไหม
อ๋อได้เลยคุณงานดีใช้ได้เลยนะอ่ะวันนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปพบพี่โอกันนะคะเพราะว่าพี่โอเนี่ยเป็นคนที่ดูแลในทีมของสุโขทัย
<laughs> ครับผม
เอฟ ซี นะแล้ววันนี้พี่เขาบอกว่ามีเรื่องราวดีๆจะมาบอกกันด้วย
ว่า นี่เลยแล้วก็มีอาหารอร่อยๆรอเราอยู่นะครับ ใครที่เดินทางผ่านไปผ่านมาร้านนี้เนี่ย ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมเนี่ยเดินทางจากจังหวัดพิษณุโลกที่จะไปตากก็จะอยู่ขวามือ
ค่ะ
ส่วนใครนะครับที่เดินทางมาจากจังหวัดตากแล้วก็จะเข้าสุโขทัยแล้วก็
ไปพิษณุโลก
ไปจังหวัดพิษณุโลกก็จะอยู่ซ้ายมือ เอาเป็นว่าอาหารก็น่าจะอร่อยอยู่ค้างคาวกินเส้น
ใช่แล้วคุณ ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราไปพบเจอกับพี่โอนก่อน
อ่าไปกันเลยดีกว่าค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมตามเรามาเลยครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเจอพี่โอนะครับ ใครที่เดินทางมาที่ร้านเนี่ยก็สามารถที่จะมาซื้อกาแฟนะแล้วก็สั่งกาแฟอร่อยๆกันได้
ใช่
ซึ่งที่นี่เขาก็มีหลายมุมให้นั่งนะ
โอ้ยมีหลายรูปแบบมากๆไม่ว่าจะเป็นมุมค้างคาวนะหรือว่ามุมแบบวินเทจอะไรอย่างเงี้ย
เออหลายมุมมากๆอ่ะ ครับ ตกแต่งกันดีเลยและนี่ก็ไม่ใช่นักบอลหรือว่าเป็นนักบอลฮะ
มีหลายแบบใช่แล้ว อ๋ออันนี้บาริสต้าของเรานั่นเอง
เข้าธีมแต่งให้เข้าธีมอาบาริสต้าอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวสั่งกาแฟกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวทานกาแฟอร่อยๆแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกับพี่โอกันนะครับอ่ะอ่ะแล้วตอนนี้นะครับบรรยากาศเย็นสบายๆเลย
ได้ค่ะ ใช่ในนี้ในสโมสรสุโขทัย เอฟ ซี แบบนี้นะคะคุณผู้ชมคะวันนี้บอกแล้วว่าจะพามาพบกับพี่โอนะคะซึ่งก็
ครับ อืม พี่โอที่คุณบอกว่าหล่อมาก
ใช่แล้วคุณนะคะ
<laughs> ตั้งแต่ต้นรายการแล้วนะครับคุณผู้ชม แล้วตอนนี้เขาก็น่าจะพร้อมแล้วเพื่อที่จะมาพูดคุยกับเราสักนิดนึงว่าเอ๊ะตรงนี้เนี่ยเขามีการจำหน่ายสินค้าอะไรบ้าง
ใช่
แล้วก็การดูแลสโมสรนักกีฬาตอนนี้เป็นอย่างไร
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาพบกับคุณศิรภพศรีเนตรนะคะซึ่งก็เป็นผู้จัดการทั่วไปของสโมสรสุโขทัย เอฟ ซี กันค่ะเดี๋ยวเราต้อนรั่บพี่โอค่ะ
อาพี่โอเชิญคร
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
ครับสวัสดีครับ
ผมเวลาต้อนรับนี่คือต้องตบมือเพราะว่าเป็น feel นักกีฬาเป็น
อ่าตบมือ
feel นักกีฬานะวันนี้
ครับผม
<laughs> ใช่คุณ
พี่โอครับเดี๋ยวผมต้องถามก่อนเลยว่าปกติแล้วเนี่ยตรงนี้ก็คือเปิดให้นักท่องเที่ยวทั่วไปเข้ามา
ครับผม ครับผมเข้ามา
เข้ามาทำอะไรบ้างซื้อสินค้าอะไรแบบนี้
มาซื้อสินค้าครับแล้วก็มาแวะรับประทานอาหารมีกาแฟที่นี่ครับมีบริการครบครันนะครับผม
อืม ต้องแอบถามก่อนอะว่าอย่างแรกเลย สุโขทัย เอฟ ซี
ค่ะ
คือมีแฟนคลับที่เขาแบบว่าคลั่งไคล้กีฬาฟุตบอลเนี่ยเป็นจำนวนเยอะขนาดไหนครับที่สุโขทัย
คือเราเล่าก่อนนะครับ จังหวัดเราเป็นจังหวัดเล็กๆนะครับ
ครับ
แต่ฐานแฟนคลับของสโมสรเนี่ยเยอะครับผมเยอะครับเฉ
อืม
อืม
ลี่ยเนี่ยต่อนัดนี่เราอยู่ประมาณสัก สามพัน สี่พัน คนต่อนั้น
โอ
โอ้สามพันสี่พันคนคุณ
้
ครับผม
เตะนัดหนึ่งนี่คือมีตามไปไหมอย่างสมมติว่าสุโขทัยไปเตะที่พิษณุโลก
มีครับ มีอย่างพิษณุโลกนี่เราเราอยู่คนละลีกครับ แต่ว่าถ้าไปอุ่นเครื่องอะไรเงี้ยก็มีตามไป หรือว่าไปแข่งขันที่เราไปแข่งกับต่างจังหวัดใช่ไหมครับแฟนบอลสุโขทัยก็ไปเยอะครับ
อ๋อ
ครับ
มี
โอ
ผมอ่ะ
พลัดถิ่น
้
สถานการณ์โควิดผมเชื่อว่าหลายๆคนก็เอ้ยกำลังโหยหาในเรื่องของความสนุกที่มันมันเคยมีมาก่อนในช่วงสถานการณ์โควิดตอนนี้นักกีฬาของเราเป็นไงบ้างครับมีการฟิตซ้อมหรือว่าทำอะไรกันอยู่ในช่วงนี้
เอ่อสโมสรได้เตรียมทีมแล้วเริ่มซ้อมตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาแล้วครับ แล้วเราก็มีมาตร้การสำหรับเอ่อนักกีฬาที่มามาการฝึกซ้อมนะครับ
โอ ครับ
เราก็มีการตรวจโควิดก่อนเข้าการ
อืม
ฝึกซ้อม
ครับ
แล้วก็ส่วนนักกีฬาที่คนมาใหม่ที่เราเซ็นสัญญามาใหม่ใช่ไหมก็มีผลตรวจโควิดก่อนก่อนที่เข้าการฝึกซ้อม
ครับ
แล้วในระหว่างซ้อมใช่ไหมครับ
อืม
เราก็มีการตรวจวัดอุณหภูมิ มีเจลล้างมือตามมาตรการเลยครับผม
ครับ ก็คือตอนนี้ก็คือเขาอยู่ด้วยกันเหมือนอารมณ์เก็บตัวเลยฟิตซ้อมกันในช่วงนี้
เอ่อ เรามีแคมป์เก็บแคมป์ที่พักแล้วก็นักเตะคนอื่นๆก็มีที่พักของตัวเอง แต่เราก็มีกฎระเบียบคือไม่ให้นักกีฬาเราไปอยู่สถานที่มีพื้นที่มีความเสี่ยง
นี่
ครับผม
อืม
โอ้โหอ่ะอยากจะฝากอะไรสักนิดนึงไหมครับให้กับอาจจะเป็นแฟนบอลนะหรือว่าหลายๆคนที่กำลังรับชมเชิญชวนมาที่นี่ครับเพื่อที่จะมาเดินซื้อสินค้าเพราะว่าเหมือนอยู่กันแบบอบอุ่นนะจากที่เราเดินเข้ามาแล้วคือที่นี่สวยมากๆเชิญครับ
แฟนบอลแฟนคลับนะคะ ใช่คุณ
ก็อยากจะฝากแฟนบอลสุโขทัยครับ ตามเชียร์ทุกๆนัดเป้าหมายของเราปีนี้ก็คือเราจะขึ้นไทยลีกให้ได้ภายในปีเดียวนะครับ
ครับ
ครับผม
อืม
แน่นอน
ครับผม
และต้องทำให้ได้อย่างแน่นอน
แน่นอนแล้วก็สร้างสร้างความมั่นใจให้กับแฟนคลับด้วย
ครับผม
แล้วก็ต้องขอกำลังใจ
ครับ
ครับ
ขอแรงเชียร์ให้กับทีมสุโขทัย เอฟซีด้วยนะคะ
ครับผมอ่าวันนี้ขอบคุณพี่โอมากๆครับพี่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
โอครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเนี่ยผมจะเดินเข้าไปผมหิวแล้ว
ครับผม ครับผม
ที่เนี่ยมันมีอะไรอร่อยนะให้พี่โอแง้มๆมาสักนิดนึงเมนูที่มันอร่อยแล้วก็คนที่มาที่นี่ต้องสั่งบ่อยๆคืออะไร
เอ่อร้านเราเป็นร้านกินเส้นนะครับ ผมว่า
ครับ
แนะนำก็เป็นก๋วยเตี๋ยวครับ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำครับ
อืม
มาอันดับหนึ่งเลย
ครับผม
โอ้โห
นี
การันตีความอร่อยแบบนี้ช้าไม่ได้แล้วค่ะคุณผู้ชมคะ
่
เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะกับค้างข่าวกินเส้นค่ะ
ไปเลยครับ และเราก็อยู่กับพี่สาวนะครับ
พี่ห
สวัสดี
พี่หนิง
นิงสวัสดี
ค่
นั่นเอง
ค่
ะสวัสดี
พี่สาวคนสวย
ะ
ค่ะ
ของเราที่ดูแลร้านที่นี่
ใช่ค่ะ
เป็นแม่ครัวที่ปรุงอาหารบนโต๊ะให้เราในตอนนี้ด้วย
แม่ครัวเลย โอ้เยอะแยะมากมายเลยพี่หนิงครับคือต้องถามก่อนเลยว่าเราเปิดร้านมาแล้วกี่ปี
ค่ะ ประมาณสี่ปีค่ะ
สี่ปีผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ผลตอบรับก็ดีมากค่ะ
ดีมากเลย
ค่ะ มีคนมาก็เยอะอยู่
พูดถึงจังหวัดสุโขทัยเมนูไหนที่เขาเรียกว่าเป็นของขึ้นชื่อเมนูเด็ดเลยคนจะต้องมาชิมกัน
เมนูเด็ดอืม
ก็มีก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะคะ อันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยน้ำข้น
นี่ตัวน้ำข้นนะครับ
ค่ะ แล้วก็จะมีก๋วยเตี๋ยวไทยสูตรดั้งเดิม
ดั้งเดิมพูดถึงเอกลักษณ์ของความเป็นก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเพราะว่าผมเชื่อว่าที่จริงแล้วเนี่ยก๋วยเตี๋ยวคืออาหารที่หลายๆพื้นที่มี
ค่ะ
มีมีกันทุกพื้นที่เลยแหละอ่า
พิษณุโลกมีกรุงเทพมีมีกันหมดนะครับ
แต่อะไรที่เป็นจุดเด่นว่าปุ๊บก๋วยเตี๋ยวนี้คือก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
สุโขทัยอยากรู้เหมือนกัน
สุโขก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยก็จะมีเป็นถั่วนะคะ
ตัวนี้เลยคุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะจะมีถั่วฝักยาวถั่วลิสงค่ะรสชาติก็จะกลมกล่อมเปรี้ยวหวานค่ะ
ครับผม อันนี้คือเราพูดถึงสูตรดั้งเดิมก่อนนะหน้าตาจะประมาณนี้เลยคุณผู้ชมครับก็คือจะเป็นเป็นเส้นเล็กเนาะแล้วก็
ใช่ค่ะ ค่ะเส้นเล็ก
ก็จะมีอย่างที่พี่หนิงบอกแหละมีถั่วถั่วลิสงนี้คือไม่
ค่ะ
แล้วก็เป็น
คือแบบหยาบๆบด
เครื่อง
ใช่ค่ะ
หยาบๆเนาะ
เคียง
ใช่ค่ะ
นะแล้วก็มีเครื่องเคียงมากมายอันนี้น่าจะเป็นอะไรนะหัวไชโป๊ป่ะครับ
อื่น
ใช่ค่ะ
ๆอ่า
นี่หัวไชโป๊นะครับคุณผู้ชมแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัวนี้
ค่ะตัวนี้
คุณนี้คุณทำไมคุณมองอย่างนั้นล่ะ
สีสันจัดจ้านสีสันจัดจ้านมากเลยที่ฉันเป็นคนทานรสจัด
เด็ดเด็ดกันเลยทีเดียวแหมน่ากินจังเลยคุณชิมหน่อยไหม
อืมคุณเราต้องเลือกรสชาตินะที่ฉันบอกว่าคำว่าความเข้มข้นของอาหารความเข้มข้นของก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวที่เขาใส่ลงไปเนี่ย
<laughs> ครับ อ่าฮะ
อือหือรสจริง
เป็นสูตรเฉพาะป่ะครับ
ใช่ค่ะ
สูตรเฉพาะของทางร้าน
ใช่ค่ะ
ๆนี่คุณ
ด้วย
เป็นสูตรเฉพาะของลูกค้า
นี่คุณคือกินคำเดียวไม่อันนี้ใช่ไหม
ที่สำคัญเลยนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะกากหมูค่ะก๋วยเตี๋ยวไทยไม่ใส่กากหมูนี่ถือว่าไม่ถึงเครื่องของก๋วยเตี๋ยวไทยนะคะนี่เลย
ครับ ครับผม อ่ะนอกเหนือจากก๋วยเตี๋ยวแล้วครับพี่หนิงครับยังมีเมนูอะไรอีก
ค่ะก็จะเป็นของทานเล่นนะคะค่ะถ้าจะถ้าจะมาก็ต้องมีจากอันนี้ก็จะเป็นปอเปี๊ยะทอดก็เป็นสูตรของเรา
อ่านี้ของทานเล่นนะครับ
อืม
เองนะคะ
ครับผม
ร้านนี้ส้มตำทอดค่ะ
อันนี้ส้มตำทอดอันนี้คือใช้เป็นมะละกอ
ส้มตำทอด มะละกอทอดค่ะ
มะละกอทอดแบบว่าฝานเป็นชิ้นแบบใหญ่ๆอย่าง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นี้เลยนะครับแล้วก็มีน้ำปรุงแบบนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
น้ำยำน่า
น้ำปรุงก็จะ
มีน้ำยำ
ทานมาก
เป็นสูตรของเราเอง
อ๋อ
เน้นย้ำสูตรเฉพาะสูตรลับสูตรเด็ดอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ก็ขนมเบื้อง
ขนมเบื้องครับผม
ค่ะต้องทานเล่น
อันนี้คือเป็นสูตรสูตรโบราณ
ค่ะ
ใช่ค่ะสูตรโบราณ
นี่ขนมเบื้องสูตรโบราณอันนี้ทานกับน้ำอาจารย์นี่เลยแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับตัวนู้น
ค่ะ ใช่ค่ะทำกับน้ำใจ อันนี้จะเป็นกะเพราไก่ย่าง
อ๋อ
ครับ
กะเพราไก่ย่างเราก็จะเลือกกับไก่ชิ้นที่ดีๆแล้วก็เอามาย่าง
ชิ้นที่ดีพรีเมียม
ค่ะ
ย่างก่อนด้วยนะแล้วมาผัดกะเพรา
ย่างก่อนนะคะแล้วมาผัดกับ
มาเป็นหมู่คณะใหญ่ๆต้องติดต่อยังไงครับ
ก็ติดต่อทางเบอร์โทรนะคะค่ะเบอร์โทรศูนย์
ครับ
เก้า ห้า หก สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า สี่ สองค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าถ้ำเจ้ารามกันแล้วค่ะแล้วตอนนี้คุณภูผาที่ยืนอยู่กับเราตรงนี้นะคะสวัสดีค่ะพี่หวัดค่
ครับ <laughs> ครับผม สวัสดีครับพี่ห
ครับครับสวัสดีครับ
ะ
วันหรือว่านี่เลยพี่กิตติพัฒน์แสงแก
แสงแก้ว้นะคะท่านเป็นหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเจ้ารามนะคะวันนี้เนี่ยมาถึงที่นี่แล้วต้องให้เจ้าถิ่นแนะนำหน่อยค่ะว่าที่นี่เนี่ยเขาตั้งอยู่บนพื้นที่ไหนแล้วมาถึงที่นี่แล้วมีอะไรที่เด็ดๆให้เราได้ดูกันบ้าง
วนั่นเอง อืม
ครับ ก็ที่เรายืนอย่างนี้ก็เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าถ้ำเจ้ารามนะครับ
ครับ
สำหรับเขตรักษาสัตว์ป่าถ้ำเจ้ารามเนี่ย มีพื้นที่รับผิดชอบ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดไร่
โหเยอะ
โอ้เยอะ
นะครับ
มาก
มาก
ในของบางส่วนของสองจังหวัด
ๆ ครับ
ๆค่ะ
ครับคือจังหวัดสุโขทัยกับจังหวัดลำปาง
อื
นะครับ
ม
อ๋อ
จังหวัดสุโขทัยนี่ก็มีที่เรายืนอยู่นี่คือ อำเภอศรีสำโรง
ครับ
ศรีสำโรงแล้วก็แล้วก็อำเภอบ้านด่านลานหอยอำเภอทุ่งเสลี่ยม
อืม ครับ
แล้วก็บางส่วนของอำเภอเถินจังหวัดลำปางนะครับ
ครับ
ค่ะแล้ว
ก็ต้องบอกว่าที่จริงแล้วเนี่ย คุณอีฟ คือเราเดินทางมาไม่ไกลเลยนะ
ไม่ไกลคุณ
จากตัวเมืองสุโขทัยก็ไม่ไกล
ค่ะ
จากพิษณุโลกก็ไม่ไกล
จากเมื่อกี้นี้ร้านค้างคาวกินเส้นก็ไม่ไกล
ประมาณกี่กิโลประมาณกี่กิโลฮะถ้า
ประมาณจากจากตัวเมืองนี้ก็ประมาณหกสิบกิโล
หก
ค่ะ
ประมาณหกสิบกิโลครับ
สิบกิโลเท่านั้นเองนะครับ เห็นเลยว่าในช่วงนี้ครับ
อืม
อ่า พี่หวัดก็คือเราจะเห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของอุทยานตรงนี้
ฮะ
ต้องบอกว่าเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้เรายังไม่เปิดรับนักท่องเที่ยวถูกต้องไหมครับ
ฮะใช่ครับใช่ครับเพราะว่าช่วงนี้จากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้านะ
ค่ะ
ครับ
ครับก็แหล่งท่องเที่ยวก็ก็จะปิดนะครับสำหรับแหล่งท่อง
ครับ
อืม
เที่ยวเราก็จะมี ที่บริเวณถ้ำถ้ำค้างคาว
ครับ
ค่ะ
นะครับซึ่งมีค้างคาวประมาณหนึ่งล้านแปดแสนถึงสองล้านตัว
โหเยอะมาก แต่ว่าวันนี้คุณอีฟที่เราได้บอกคุณผู้ชมไปอะว่าเราตามเซเลบ
ค่ะ ใช่ที่นี่เขาบอกว่ามีเซเลบด้วยนะคะคุณผู้ชม้คะเซเลบในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่ใครที่ไหนน้องขุนไกร
โอ
น้องขุนไก่ครับ
น้องขุนไกรคือใครคืออะไรพี่หวัดครับ
นะคะ
น้องขุนไก่นะครับเป็นเป็นเลียงผา
โอ
นะครับเลียงผาที่อยู่ในพื้นที่ของของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าถ้ำเจ้าราม
้ ครับ
นะครับบริเวณ รอยต่อระหว่างจังหวัดลำปางกับ สุโขทัย
ที่เป็นข่าวดังๆในช่วงนั้น
นะครับ ใช่แต่เราไปเจอเฉพาะตัวตัวตัวลูกเขา
อื
เจ้าขุนไก่
อ๋อ
ม
นะครับ
น้องมาอยู่กับเราตั้งแต่อายุได้ประมาณกี่เดือน
อ่าได้ประมาณน่าจะประมาณสักเดือนนะเดือนเดือนประมาณเดือน
เดือนหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
ครับ
เอาเป็นว่าอยากเจอแล้วแหละสำหรับน้องขุน
อยากเจอละ
ฮะฮะเดี๋ยวไปเลยครับ
ไกรคุณผู้ชมครับเราเดินทางมาที่นี่เพื่อเขาเลยแล้วก็เดี๋ยวไปชื่นชมธรรมชาติแล้วก็เขาเรียกว่าเสพความสุขกันให้เต็มที่เพราะว่าที่นี่ยังมีความอุดมสมบูรณ์รอรับนักท่องเที่ยวกันอยู่ในช่วงที่หลังสถานการณ์โควิด
ใช่คุณ
สิบเก้า ผ่านไปอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันกับน้องขุนไกรกันเลยครับ คือต้องต้องถามถึงความน่ารักเขาสักนิดหนึ่งครับเขามาอยู่ที่นี่นานเท่าไหร่แล้วฮะ
ครับ อ๋อเอ่อคุณไก่นี่มาอยู่กับเราเอ่อตั้งแต่เดือนมีนานะครับก็จนถึงปัจจุบันก็
อ๋อ
สี่เดือนเศษๆนะ
สี่
อ
ครับถ้ารวมอายุ
เดือนเศษ
ื
เขาตอนที่ว่าเขาเราพบเนี่ย
ม
อายุประมาณสักหนึ่งเดือนนะครับตอนนี้ก็
อืม
อายุก็ประมาณห้าเดือนกว่าๆห้าเดือนหกเดือนประมาณนี้
ก็คือยังเด็ก
อืม
ต้องบอกเขายังเด็กอยู่นะ
ยังเด็กครับยังเด็กครับยังเด็กครับ
แล้วมาดูแลตั้งแต่ตอนแรกๆเลยเนี่ยให้เขากินอะไรคะแล้วก็ต่อมาตอนเนี้ยเขากินอะไร
อ๋ออ่าสำหรับเลี้ยงผาเนี่ยจะเป็นสัตว์ตระกูลเดียวกับแพะ
ครับ
นะครับเอ่อเราก็ให้เขาเขาเขา อ่าดื่มนมนมแพะ นะครับจะมีพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงคอยคอยป้อน
อืมอ๋อทานนมแพ้เขาทานนมแพ้
แล้วก็จะกินเองไม่ได้
ครับผม
นะครับก็ ทานนมแพะวันหนึ่งประมาณสี่ถึงหกกระป๋อง สี่ถึงหกกระป๋องนะฮะ
อ๋อ โอ้เขาดูยังเด็กอะเขายังดูแบบไร้เดียงสา
อ่าแล้วก็อ้อนเก
แล้วเขาก็ขี้อ้อนนี่ดูนี่อันนี้
่ง ค่ะ
ในส่วนของเขา
คือก่อนที่เราจะเข้ามาเนี่ยเราต้องดูแลเรื่องความสะอาดอะไรให้เรียบร้อยนะเมื่อสักครู่ผมล้าง
ใช่แล้วมีเจล
ใช่ครับ
มงล้างมือ
แอลกอฮอล์มี
ใช่ครับมันก็
เพื่อที่จะให้
ยาฆ่าเชื้อ
ต้องต้อง
เขาแบบอืม
แม้กระทั่งรองเท้านะ
ต้องระวังหน่อยเพราะน้องบางทีเขาบางทีเขาทานอ่า อะไรบางอย่างเข้าไปบางทีท้องเขาเสียอะไรเงี้ยเราก็มีสัตวแพทย์นะครับของสำนักบริหารพื้นที่รักที่
อืม
ครับ
ยี่สิบสี่เนี่ย มาคอยดูแลเป็นประจำ
อื
นะครับเรามีการจดจดบันทึก
ม
วันนี้ทานนมเท่าไหร่ทานอะไรได้บ้าง
ครับ
ค่ะ
นะครับวันนี้วัดอุณหภูมิมันมีพี่เลี้ยงเนี่ยคอย
อ๋อเขาเป็นคนบันทึกเป็นคนคอยสังเกตอาการอะไรต่างๆเนาะ
ก็คอยดูแล ใช่ใช่ใช่ ครับ
ล่ะวันนี้เรามาดูสัตว์น่ารักน่ารักแบบนี้แล้วดิฉันอยากไปดูสัตว์ที่อยู่ตามธรรมชาติเลยคุณ
ครับ จริงป่ะนั่นก็คือค้างคาวใช่ไหม
อยากดูค้างคาวมากแล้วข่าวที่แล้วมานะคุณเห็นเนี่ยบอกได้เลยว่านับล้านตัวจริงๆครึ่งชั่วโมงผ่านไปยังไม่หยุดเลย
ข้าว
เฮ้ยแต่เขาบอกว่าก่อนที่จะถึงถ้ำค้างคาวก็มีอีกหนึ่ง unseen นั่นคืออ่างเก็บน้ำถูกต้องไหมครับ
ใช่แล้วคุณอันนั้นนี่
อ่างเก็บน้ำ
พี่หวันสวย
คือแบบว่า
ใช่ฮะ
ไหมฮะตรงนั้นผมยังไม่เคย
อ่
วิวดี
มาเลย
า
มาก
อ่าเขาเรียกเอ่อหาดเจ้าราม อันนี้คือถ้ำพระรามนะครับที่ที่นี่จะมีถ้ำสองสองถ้ำ
ครับ ครับ
ก็คือถ้ำพระรามที่เรายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็อีกถ้ำคือถ้ำสีดา
อืม ครับ
ครับสำหรับถ้ำพระรามเนี่ยจะเป็นที่จะมีห้องโถงใหญ่
ครับ
หลายโถง
อืม
ครับจะมีค้างคาวพันธุ์ปากย่น
ครับ
นะครับอาศัยอยู่ประมาณหนึ่งล้านแปดแสนถึงสองล้านตัว
โอ้
โอ้
ครับ
ค้างคาวนี้อันตรายไหมครับ
เยอะมากๆ
ถามพี่หวัดนิดหนึ่งสำหรับพันธุ์นี้
อ๋อไม่ไม่ ก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมฮะถ้ากัดนี่ก็จะจะมีเชื้อพิษสุนัขบ้าได้เหมือนกัน
อ๋อ
ครับพยายามอย่าให้โดนเพราะปกติเขาจะไม่โดนอยู่แล้ว
อืม
ครับ
ปกติคือค้างคาวพวกนี้จะไม่ลงไปยุ่งเกี่ยวกับทางด้านของในพื้นที่ภาคราบอยู่แล้วถูกไหมคะ
ใช่ใช่เขาจะหากินแมลงตอนเย็นเขาจะออกออกหากิน
อืม
ค้างคาวพันธุ์นี้จะเป็นค้างคาวกินแมลงไม่ไม่ได้กินผลไม้
ครับ
อืม
ค้างคาวพันธุ์นี้จะจะช่วยกำจัดแมลง
ให้กับชาวบ้านด้วยในพื้นที่
ให้กับชาวบ้านด้วย
ต้องบอกว่าด้วยจำนวนของค้างคาวก็สะท้อนให้เห็นถึงระบบนิเวศ
ใช่แล้วคุณ
ป่าไม้ที่มีความอุดมสมบูรณ์ของที่นี่
ครับ
หลังจากที่สถานการณ์โควิดจะหมดไปจากประเทศไทยและเปิดให้ทุกคนเดินทางท่องเที่ยว แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจของเรากลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งหนึ่ง พี่หวัดอยากจะบอกอะไรกับคุณผู้ชมเชิญครับ
ครับก็นะครับก็ช่วงนี้นะครับเราก็ปิดแหล่งท่องเที่ยวนะครับเพื่อให้ธรรมชาติเนี่ยฟื้นตัวกลับมานะครับประกอบกับเราได้สิ่งก่อสร้างมานะครับที่จะสามารถรับนักท่องเที่ยวได้นะเมื่อเมื่อสถานการณ์โควิดดีขึ้นหรือหมดไปจากประเทศไทยอย่างที่น้องว่านะครับก็ขอเชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวนะครับคาดว่าไม่ไม่น่าเกินสิ้นปีนี้
ครับ ครับผม อืม
นะจะจะจะเปิดตัว
ค่ะ
ครับ
จะเปิดตัวแหล่งท่องเที่ยวนะครับที่เราได้คือเป็นการเพิ่มศักยภาพแหล่งท่องเที่ยว
ครับ
ครับเพราะว่าเดิมเนี่ยเราก็เคยเราก็เปิดให้ให้เข้ามาเที่ยวอยู่แล้วแต่สิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยยังไม่ไม่เพียงพอ
ค่ะ
อื
อ
สำหรับนักท่องเที่ยว
ื
ม
ม
นะครับก็คาดว่าไม่เกินสิ้นปีนี้นะเราจะเปิดตัวแล้วเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวนะครับเมื่อสถานการณ์โควิดมันหมดไปจากประเทศไทย
ครับผม นี่เลยคุณผู้
ครับ
นี่
ชมครับ มาเที่ยวที่ป่าไม้เนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำเลยนั่นก็คือเคารพกฎกติกาเมื่อสักครู่เราก็มีการไปแบบว่าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
ใช่แล้ว
แล้วก็อยากที่จะให้ทุกคนดูแลทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้ ให้มันคงความเขียวขจีแบบนี้ไว้
ช่วยกันนะคะเวลาที่เรามาเที่ยวแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็คงรักษาป่าเอาไว้นะคะให้คงอยู่คู่ประเทศไทยของเราต่อไปค่ะ
นะครับ ใช่แล้วครับ วันนี้ครับคุณผู้ชมเช็คอินถิ่นเหนือก็หมดเวลาลงแล้ว แต่เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะพาคุณผู้ชมไปดูค้างคาวกันนะ เราจะทิ้งท้ายไปกับภาพค้างคาวนับล้านล้านตัวเลยที่ออกมาแล้วก็เดี๋ยวเราไปนั่งทานอาหารอร่อยๆกัน
ใช่
ครั้งหน้าเช็คอินถิ่นเหนือจะพาเราไปที่ไหนอย่าลืมติดตามกันนะครับ วันนี้เราทั้งหมดนะครับก็ต้องลาคุณผู้ชมไปแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ